ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 40 หานเฟิงเอาของส่วนหนึ่งยัดใส่ในอกลู่ฝานแล้วพูดว่าสภาพสังคมนี้ไม่นายฆ่าฉันก็ฉันฆ่านายถึงอยู่ในสถาบันสอนวิชาบูมีคนตายอย่างน่าประหลาดจำนวนไม่น้อยทุกปี สิ่งของของพวกเขาจะโดนเก็บกลับมา และส่งให้นักเรียนคนอื่นผู้ฝึกชี่ไม่กี่คนนี้สมควรแล้วที่ต้องเจออาจารย์ที่ไร้เยื่อใย ชูสิงห์พูดต่อศิษย์น้องลู่ฝานเอาไปเถอะอย่างน้อยก็ขายเป็นเงินได้เราไม่ฆ่าคนปากดีอย่างเจ้าสวีถือว่าเมตตาแล้ว ลู่ฝานรับของมาช้าๆเก็บเข้าไปในอกตัวเอง เดินไปยังประตูบานใหญ่หันมามองเจ้าสวีและคนอื่นบนพื้น ชูเทียนตบไหล่ลู่ฝานแล้วพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝาน นายจะค่อยๆชินเองไม่ว่าจะเป็นโลกนักบูหรือโลกผู้ฝึกชี้คนตายเป็นเรื่องปกติมากฉันจำที่พ่อเคยพูดกับฉันได้สภาพสังคมก็เป็นเช่นนี้สิ่งที่เราทำได้คือพยายามมีชีวิตต่อไปเท่านั้นศิษย์น้องลู่ฝาน ในเมื่อนายรู้ว่าเป็นค่ายกลพลังแว้งกัด งั้นนายพาเราออกไปได้ไหม ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆเดินไปยังประตูบานใหญ่ ทอดถอนใจอย่างเศร้าโศกบางทีศิษย์พี่อาจพูดถูกสภาพสังคมก็เป็นเช่นนี้ เมื่อเดินมาถึงหน้าประตูลู่ฝานยื่นมือออกไป สายตามองหาจุดสำคัญบนประตูคุ้มครอง จากความรู้ที่อาจารย์หวูเฉินสอนเขาเกี่ยวกับประเภทค่ายกลของผู้ฝึกชี่ลู่ฝานมีวิธีเปิดประตูคุ้มครองเกิน10วิธี แต่วิธีพวกนั้นจะเปิดเผยความจริงว่าเขามีพลังชี่ ถึงเขาเชื่อใจในตัวศิษย์พี่ของเขาแต่ลู่ฝานก็ไม่อยากเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ออกมา ดังนั้นอาศัยวิธีที่โง่ที่สุดละกัน ประตูคุ้มครองที่เต็มไปด้วยค่ายกลแบบนี้ผู้สร้างต้องทิ้งจุดสำคัญที่ซ่อนอยู่เอาไว้ไม่งั้นทุกครั้งที่เจ้าของเข้ามาต้องต่อสู้กับค่ายกลเสมอนั่นเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากโดยเฉพาะค่ายกลพลังแว้งกัดแบบนี้โจมตีอย่างไม่เลือกหน้า จุดสำคัญที่ว่าก็คือวิธีเปิดประตูคุ้มครองอย่างถูกต้องและง่ายดายที่สุดบางทีแค่กดเบาๆหรือไม่ก็พูดออกคำสั่งใส่ลงไปหรือไม่ก็เคลื่อนไหวพลังชีพิเศษออกมาก็สามารถเปิดประตูได้แล้ว ตำแหน่งของจุดสำคัญบนประตูคุ้มครองหรือบนหุ่นคุ้มครองบนลายค่ายกลจะมีปรากฏให้เห็น ถ้าอาจารย์หวูเฉินอยู่ที่นี่จากประสบการณ์อันแก่กล้าของเขาคงมองไม่กี่ที ก็สามารถหาจุดสำคัญเจอได้ แต่ประสบการณ์ของลู่ฝานยังไม่พอเขาต้องการเวลาในการค้นหา ยังดีที่ค่ายกลพลังแว้งกัดโดนทำลายแล้ว ลู่ฝานจึงไม่กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันแม้จะยืนหน้าประตูนานขนาดไหน ลู่ฝานดูไปดูมาเหมือนหัวหน้าคนงานตรวจสอบไซต์งาน หานเฟิงชูสิงและชูเทียนไม่เข้าใจว่าลู่ฝานทำอะไรพวกเขาหมดปัญญากับประตูคุ้มครองจึงทำได้เพียงเดินไปดู หานเฟิงพูดเบาๆว่าศิษย์พี่คิดว่าศิษย์น้องลู่ฝานมาจากตระกูลแบบไหนกันแน่อย่าว่าแต่นักบู๊พสวรรค์อันดับต้นๆเลย ขนาดเรื่องพวกนั้นของผู้ฝึกชี่เขาก็รู้เหมือนกัน เกือบเทียบกับนักบู๊ผู้ชาญฉลาดอย่างฉันได้แล้ว ชูสิงไม่สนใจคำพูดส่วนหลังของหานเฟิงคงจะเป็นลูกชายของตระกูลใหญ่อย่างแท้จริง แต่ฉันไม่เคยได้ยินว่าในมณฑลมีตระกูลใหญ่แซ่ลู่นะเฮ้ยอยากรู้เรื่องเขาขนาดนี้ตอนวันหยุดเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปี นายก็ไปเที่ยวเล่นบ้านศิษย์น้องลู่ฝานสิ หานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่าช่างเถอะคุณท่านตระกูลผม ยังรอผมกลับตระกูลอยู่ ขณะกำลังคุยกันจู่ๆลู่ฝานกดเมฆสีบนประตูคุ้มครอง วินาทีต่อมาประตูคุ้มครองเปิดออก ลู่ฝานถอยออกมาไม่กี่ก้าวด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มมองประตูเปิดออก ลายมังกรและเสือบนประตูคุ้มครองหายไปถูกแทนที่ด้วยคำว่าสือฟาง หานเฟิงมองลู่ฝานอย่างตกตะลึงจากนั้นหัวเราะออกมา ศิษย์น้องลู่ฝานในเปิดมันออกได้จริงๆไอ้หมอนั่นบอกว่านักบูไม่มีคุณสมบัติเข้าไปไม่ใช่เหรอนายเปิดประตูออกได้ยังไง ลู่ฝานยิ้มบางๆแล้วพูดว่าบนโลกนี้ไม่มีที่ไหนที่นักบูเข้าไปไม่ได้ ผู้ฝึกชี้แค่มีวิธีมากกว่านักบูเท่านั้นเอง ใช่คุณท่านของตระกูลฉัน ก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ผู้ฝึกชี้เหอะก็เท่านั้นแหละ หานเฟิงหัวเราะอย่างมีความสุขจ้องไปยังประตูบานใหญ่ ชูสิงกับชูเทียนเดินเข้ามาชูเทียนพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานดูเหมือนต่อไปถ้าเจอสมบัติลึกลับหรือจวนคงต้องเรียกนายมาด้วย ศิษย์พี่ชูสิงมองอย่างประเมินแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมประตูบานนี้ถึงเปิดออกมาทางด้านนอกล่ะ ตอนตาเท่านั้นเข้าไปมันเปิดเข้าไปด้านในนี่ ลู่ฝานหัวเราะเบาๆศิษย์พี่ชูสิงมองละเอียดจริงๆ ประตูคุ้มครองแบ่งเป็นประตูเป็นประตูตายโดยทั่วไปแล้วอาศัยรูปแบบที่ถูกต้องที่เจ้าของทิ้งไว้จะเข้าไปยังประตูเป็นส่วนที่ใช้พลังทำลายหรือไม่ก็ติดกับดักจะเข้าสู่ประตูตายประตูเป็นอาจมีความยากลำบากมากมายหรืออาจเป็นเส้นทางทั้งแถบ แต่ยังไงก็มีชีวิตรอดในประตูตายไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีกับดักเต็มไปหมด ถึงแก่ชีวิตได้เลย ลู่ฝานพูดเรื่องเกี่ยวกับประตูคุ้มครองที่ตัวเองรู้ออกมา หานเฟิงตาเป็นประกายแล้วตอนนี้เราเปิดประตูเป็นหรือประตูตาย ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าประตูเป็น พวกชูสิงหัวเราะออกมาตอนนี้พวกเขาเชื่อใจลู่ฝานมาก หานเฟิงถือกระบี่หยกในมือเดินไปด้านหน้า ศิษย์พี่ศิษย์น้องทุกคนให้ฉันนำทางเองพูดกันก่อนเดี๋ยวถ้าเจอของดี ฉันจะแบ่งเป็นคนแรก หานเฟิงเดินอย่างสบายใจจนเกือบฮัมเพลงออกมา ลู่ฝานอดเตือนศิษย์พี่หานเฟิงไม่ได้อย่าคิดว่าจวนอากาศธาตุที่เซียนบำเพ็ญชี่หลงเหลือเอาไว้เป็นสนามเด็กเล่นแม้เป็นประตูเป็นไม่แน่อาจเจอองครักษ์ก็ได้ จากพละกำลังของเซียนบำเพ็ญชี่ถึงทิ้งหุ่นเอาไว้สองตัวก็ใช่ว่าพวกเขาจะรับมือได้ ทั้งสี่คนเดินเข้าไปข้างในช้าๆโลกด้านหน้าเหมือนกาแล็กซี่ด้านล่างเป็นแสงดาวเคลื่อนไหวรอบๆมีความมืดหมุนเวียนไปมาแอบมีลมสีขาวหมุนวนอยู่ในนั้น นี่คือตำหนักดวงดาว ลู่ฝานพูดออกมาเบาๆเมื่อได้ยินคำว่าตำหนักดวงดาวหานเฟิงอดถามไม่ได้ว่าศิษย์น้องลู่ฝาน นายกำลังพูดอะไร ลู่ฝานอธิบายว่าผมบอกว่าที่นี่คือตำหนักดวงดาวของผู้ฝึกชี่แค่ผู้ฝึกชี่มีจวน โดยพื้นฐานจะสร้างตำหนักดวงดาวแบบนี้เอาไว้ใช้ตระหนักรู้กลั่นยาขนาดของตำหนักดวงดาวพลังที่เหลืออยู่สามารถรู้พละกำลังของผู้ฝึกชี่คนนี้ได้ผมคิดว่าเซียนบำเพ็ญชี่คนนี้คงเป็นเซียนบำเพ็ญชี่ที่ฝึกพลังลมเป็นหลักมองตำหนักดวงดาวที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเซียนบำเพ็ญชี่คนนี้คงเป็นผู้แข็งแกร่งในบรรดาเซียนบำเพ็ญชี่ แววตาลู่ฝานเป็นประกายเขามีพลังชี่ในตัวแค่ยืนอยู่ในตำหนักดวงดาวก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังรอบๆที่เข้ามาในร่างกายแอบมีพลังของวิถีใดวิถีหนึ่งแฝงอยู่ด้วย ลู่ฝานแน่ใจว่าถ้าตัวเองทำความเข้าใจอยู่ในนี้สักระยะต้องได้รับสิ่งดีๆมากมายแน่นอน ลู่ฝานสูดหายใจลึกแอบเคลื่อนไหววิชาเทพไร้ขีดจำกัดของตัวเองพลังแห่งลมที่อยู่ในตำหนักดวงดาวเข้ามาในตัวเขาอย่างต่อเนื่องภายใต้การเคลื่อนไหวของค่ายกลห้าธาตุในตัวกลายเป็นพลังบริสุทธิ์เข้าไปในปราณชีให้ความชุ่มชื้นกับปราณชีของลู่ฝานอย่างต่อเนื่อง หานเฟิงมองไปรอบๆแล้วพูดว่าสถานที่บ้าๆแบบนี้ควรไปทางไหนตำหนักดวงดาวไม่มีประโยชน์กับฉันสักนิดยาเม็ดฉันต้องการยาเม็ดอย่าบอกนะว่าเซียนบำเพ็ญชีจะไม่เหลือยาอะไรไว้ในจวนของตัวเองเลย ขณะกำลังพูดจู่ๆในตำหนักดวงดาวเงาเลือนรางพร้อมแสงดาวปรากฏขึ้นมา ใบหน้าเลือนรางตัวปกคลุมด้วยแสงดาวเงาเลือนรางสูง10 กว่าฟุตมองลงมายังพวกลู่ฝาน นักบูพวกนายเข้ามาที่นี่ไม่ได้รีบออกไปจะไว้ชีวิตพวกนาย ชูสิงชูเทียนและหานเฟิงรีบเอาอาวุธออกมา หานเฟิงตะโกนว่าศิษย์น้องลู่ฝานจะเอายังไงสู้ไหมหรือยืนนิ่งๆลู่ฝานพูดเสียงดังว่าจะสู้ยังไงล่ะนี่เป็นองครักษ์ดวงดาวที่ก่อตัวจากตำหนักดวงดาวรีบหนีเร็ว เมื่อได้ยินคำว่าหนีพวกหานเฟิงรีบแยกย้ายกันหนีองครักษ์ดวงดาวที่อยู่ด้านหลังอ้อมผ่านใบหน้าเลือนรางง้างมือขึ้นแล้วพูดว่าฉันปกป้องที่นี่ไม่มีทางให้พวกนายเข้ามาตามใจชอบทำลาย เมื่อพูดออกมาว่าทำลายแสงดาวรอบๆเปลี่ยนไปทันที พลังนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาแสงดาวเหมือนใยแมงมุมเต็มท้องฟ้าค่ายกลแห่งความตายพุ่งเข้ามาฆ่า แสงดวงหนึ่งพุ่งเข้ามาบนตัวหานเฟิงไหล่ของหานเฟิงเป็นรูทันทีไม่มีเลือดไหลออกตรงบาดแผลมีควันสีขาวลอยออกมา ลู่ฝานสะบัดกระบี่หนักกันแสงนับไม่ถ้วนเอาไว้แสงแต่ละดวงเหนือกว่าการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของนักบูแดนปราณนอกจากร่างกายอันแข็งแกร่งของลู่ฝานโดนลำแสงโจมตี ก็ต้องร้องซีดออกมา ศิษย์น้องลู่ฝานแน่ใจใช่ไหมว่าเราเข้าประตูเป็นมา นายแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ผิดพลาด หานเฟิงวิ่งพลางตะโกนออกมาเสียงดังองครักษ์ดวงดาวด้านหลังลอยมาเหมือนสายลมซัดหมัดใส่ทั้งสี่คนอย่างแรง หลีกไป ลู่ฝานแผ่เสียงออกมาเตะหานเฟิงออกไปก่อนชูสิงกับชูเทียนลงมือพร้อมกันแสงกระบี่กับดาบสว่างขึ้นพร้อมกัน ทำลาย ชูสิงกับชูเทียนร่วมมือกันทันใดนั้นทำให้พลังฟ้าดินรอบๆปั่นป่วนทันที ฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ฟาดลงมาโดนปัดออกไปแต่พลังลมอันน่ากลัวยังคงพัดผ่านไปรอบๆพัดจนชูสิงกับชูเทียนกลิ้งลงบนพื้น ลู่ฝานลงมืออย่างบ้าคลั่งปราณชี่ดันพลังรอบๆออกไปความเร็วของกระบี่ไม่สามารถมองเห็นได้ตรงๆกระบี่มังเกรินเมื่อกระบี่พุ่งออกมาแสงกระบี่อันแข็งแกร่งสว่างขึ้นบนกระบี่หนัก องครักษ์ดวงดาวโดนฟันแขนและถอยหลังไปหลายก้าว ลู่ฝานเก็บกระบี่หนักไว้ด้านหลังหิ้วศิษย์พี่ชูสิงกับชูเทียนขึ้นมาคนละข้างหลบลำแสงที่พุ่งมาโจมตีไม่หยุดและวิ่งหนีอย่างต่อเนื่อง หานเฟิงโดนแสงทะลุฝ่ามือร้องออกมาอย่างเจ็บปวดรีบกระโดดขึ้นมา วิ่งตามลู่ฝานเข้าไปด้านใน ในหัวลู่ฝานหวนคิดถึงสิ่งที่เกี่ยวกับตำหนักดวงดาวอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจทำไมตอนแรกถึงไม่เรียนรู้เกี่ยวกับผู้ฝึกชี่จากอาจารย์หวูเฉินให้มากกว่านี้ กวาดตามองไปทั่วทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน ไม่ว่าจะเป็นตำหนักแบบไหนยังไงก็ต้องมีทางออก ทันใดนั้นลู่ฝานเห็นดวงดาวที่สว่างเป็นพิเศษด้านหน้าลู่ฝานพาศิษย์พี่พุ่งเข้าไปอย่างไม่ลังเล องครักษ์ดวงดาวขนาดใหญ่ด้านหลังอ้าปากสูดลมหายใจลำแสงนับไม่ถ้วนเข้าไปในตัวมันเองอีกครั้งช่วยสร้างแขนใหม่ออกมาให้มัน มองพวกลู่ฝานกำลังวิ่งหนีองครักษ์ดวงดาวกลายร่างเป็นสายลมพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ตอนนี้พวกลู่ฝานพุ่งเข้ามาข้างหน้าดาวดวงที่สว่างที่สุด ตอนนี้ลู่ฝานเพิ่งเห็นว่าดาวดวงนี้ไม่ใช่ทางออกแต่เป็นแร่ควอตสีใส ให้ตายเถอะ ลู่ฝานสบทออกมาแต่หานเฟิงกลับพุ่งเข้าไปคว้าแร่ควอตลงมา ได้มาแล้วศิษย์น้องลู่ฝาน หานเฟิงตะโกนออกมาแต่ตอนที่เขาเอาแร่ควอตองครักษ์ดวงดาวด้านหลังพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง มันอ้าปากแสงดาวเป็นแถบพ่นออกมาจากปากองครักษ์ดวงดาว แสงดาวอันแข็งแกร่งเหมือนแสงกระบี่อันน่ากลัว ลู่ฝานรีบหันไปดึงกระบี่หนักออกมาใช้เกราะยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ยืนด้านหลังผม ลู่ฝานตวาดออกมาชูสิงชูเทียนและหานเฟิงรีบมายืนด้านหลังลู่ฝาน ตุ้ม แสงดาวเป็นแถบโจมตีมายังลู่ฝาน แสงดาวอันน่ากลัวมาพร้อมกับพลังทำลายลึกถึงกระดูกพุ่งเข้ามาสู่ปราณชีกับอวัยวะภายในของลู่ฝาน เป็นการโจมตีจากข้างนอกสู่ข้างในตอนที่ได้สัมผัสลู่ฝานมีเลือดออกตรงมุมปาก ค่ายกลห้าธาตุกับค่ายกลยินอย่างในตัวเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง ปราณชีอันแข็งแกร่งเหมือนรากต้นไม้ใต้ดินไม่ว่าลมจะพัดอย่างไรก็ไม่ขยับไปไหน ศิษย์น้องลู่ฝาน หานเฟิงชูสิงและชูเทียนตะโกนออกมาทั้งสามคนโจมตีไปยังองครักษ์ดวงดาวอย่างสุดชีวิต ลู่ฝานกัดฟันอดทนขณะนั้นลู่ฝานเห็นสิ่งแปลกประหลาดในปากองครักษ์ดวงดาว แสงเหล่านั้นเหมือน ลู่ฝานพูดออกมาด้วยความตกใจทางออกทางออกคือปากของมัน ศิษย์พี่ทั้งสามคอยช่วยเหลือผมด้วย กล้ามเนื้อทั้งตัวลู่ฝานปูดขึ้นมาปราณชีบนตัวหายไปอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมาลู่ฝานปล่อยกระบี่หนัก ตอนกระบี่หนักโดนแสงดาวโจมตีลู่ฝานเหวี่ยงหมัดออกมารวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้แก่นแท้หมัดอูเซียง แก่นแท้ของหมัดทำลายล้างแก่นแท้ของหมัดถล่มเขาโจมตีออกมาพร้อมกัน พุ่งไป เหวี่ยงหมัดออกมาแสงดาวรอบๆเหมือนโดนคลื่นยักย้ายโจมตีวกกลับไปทันทีพลังหมัดนับไม่ถ้วนปกคลุมด้านหน้าลู่ฝานเอาไว้ต่อยจนองครักษ์ดวงดาวสะเทือนไปทั้งตัว หานเฟิงชูสิงและชูเทียนเด้งตัวขึ้นพร้อมกัน ฆ่าฆ่าฆ่า แสงกระบี่แสบตาสองดวงแสงดาบอันบ้าคลั่งหนึ่งดวงปล่อยลำแสงเป็นหมื่นฟุตออกมาทันที หัวขององครักษ์ดวงดาวโดนฟันจนกระเด็นแขนทั้งสองข้างโดนฟันจนขาดแสงสีขาวทะลักออกจากปากของมันจนเกือบจะทำลายดวงตาคนอื่น พุ่งเข้าไป ลู่ฝานพลิกมือรับกระบี่หนักของตัวเองและพุ่งไปทางแสงสีขาว ปฏิกิริยาของชูสิงชูเทียนและหานเฟิงรวดเร็วเช่นกันพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ตัวขององครักษ์ดวงดาวที่อยู่ด้านล่างระเบิดอย่างรุนแรง แรงระเบิดอันน่ากลัวทำให้เกิดพลังทำลายล้างตามมาด้านหลัง ลู่ฝานเร่งความเร็วพุ่งไปด้านหน้าแสงสีขาว พลิกกระบี่ตบหานเฟิงชูสิงและชูเทียนเข้าไปข้างในทันที ส่วนตัวเองโดนแรงระเบิดจนเข้าไปในแสงสีขาว พลักพลักพลัก เสียงอึกทึกดังต่อเนื่อง3 ครั้ง และร่วงลงบนพื้น เสียงร้องโอดครวญของศิษย์พี่หานเฟิงดังขึ้นศิษย์น้องลู่ฝานก้นในทับหัวฉันแล้ว ลู่ฝานพลิกตัวอย่างน่าเวทนาปราณชีโดนกระแทกจนเกือบสลายรวมไปถึงเกราะก็แสงหม่นลงด้วย หานเฟิงบ่นแล้วลุกขึ้นยืนลูบเอวแล้วพูดว่ารอให้ฉันแข็งแกร่งก่อนเถอะฉันต้องกลับมาจัดการมันแน่นอน ลู่ฝานหัวเราะเบาๆแล้วลุกขึ้นลู่ฝานช้อนตาขึ้นมองเห็นห้องด้านหน้า ทันใดนั้นลู่ฝานอ้าปากกว้าง ชูสิงกับชูเทียนลุกขึ้นมาก็เบิกตาโตมองห้องนี้เช่นกัน เงียบอยู่นานลู่ฝานกลืนน้ำลายสบทออกมาแบบที่เห็นได้น้อยครั้งรวยแล้ว หานเฟิงได้ยินคำว่ารวยมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีพูดเสียงดังว่ารวยเหรอรวยอะไร ไหนทรัพย์สินหายาสมุนไพรเยอะมาก หานเฟิงตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งชูสิงกับชูเทียนยังช็อกอยู่ สิ่งที่ปรากฏในสายตาคือห้องสมุนไพรขนาดใหญ่ในอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นยารุนแรง รอบห้องล้วนเป็นตู้ยาสูงแยกเป็นชนิดวางไว้อย่างดี ตรงกลางมียาสมุนไพรหลากหลายชนิดกองเป็นภูเขา เหมือนรอบๆจุดไม้จันอยู่มากมายกลิ่นแบบนี้มีชื่อว่าหอมหมื่นปีสามารถรักษาไม่ให้สมุนไพรเน่าได้เป็นหมื่นปี แค่ไม้หอมพวกนี้ มูลค่าไม่รู้เท่าไรเหนือกว่าประสิทธิภาพของยาทิพย์1เม็ดแน่นอน ถ้าเอาไม้หอมพวกนี้ออกไปขายข้างนอกได้พวกผู้ฝึกชี่คงแหกปากร้องมาอ้อนวอนขอไม้หอมเพียงแค่นี้ มองไปยังตู้ยาใส่สมุนไพรพวกนั้นไม้พักหงแท้ๆไม้พักหงมูลค่าไม่ธรรมดาไม้ประเภทนี้โดนไฟไม่โดนน้ำไม่เปื่อยถ้านำมาแกะสลักพกไว้บนตัวมีประสิทธิภาพอายุยืนป้องกันพิษภัย ไม้พักหงขนาดเท่าฝ่ามือสามารถเป็นสมบัติสืบทอดของตระกูลได้ อีกทั้งยังเป็นสมบัติของตระกูลที่มีหน้ามีตาด้วย แต่ตอนนี้มองตู้ไม้สูงด้านหน้าล้วนเป็นไม้พักหงทั้งหมด และไม่ใช่ไม้ใหม่อายุไม่กี่สิบปีอีกด้วยดูสีดำขลับจนแทบจะแวววาวอย่างน้อยต้องเป็นไม้พักหงอายุเป็นร้อยปี แค่เอาตู้พวกนี้แยกออกไปขายต้องกลายเป็นเศรษฐีที่ใช้เงินไม่หมดอย่างแน่นอน แน่นอนว่าสิ่งที่จะเป็นไปได้คือหลังจากเขาเอาไม้พวกนี้ออกไปจะโดนผู้ฝึกชี่หรือไม่ก็นักบูที่แข็งแกร่งมาช่วงชิงไป ราษฎรเดิมไม่มีความผิดแต่เพราะมีหยกกับตัวจึงมีความผิดเหตุผลนี้เขาเข้าใจ ลู่ฝานพยายามควบคุมความตื่นเต้นของตัวเองหานเฟิงพุ่งเข้าไปทันทีกระโดดตัวเข้าไปในกองสมุนไพร รวยแล้ว รวยจริงๆ ศิษย์น้องลู่ฝานศิษย์พี่รองศิษย์พี่สามรออะไรอยู่ละรีบเก็บสิได้แค่ไหนเอาแค่นั้น พูดพลางศิษย์พี่หานเฟิงเริ่มโกยยาสมุนไพร ถูกต้องมันคือการโกยเขาแทบจะใช้ทั้งมือทั้งเท้าเอาสมุนไพรทั้งหมดใส่เข้าไปในสิ่งอากาศธาตุ และเมื่อเร็วๆนี้รวมถึงวันนี้พวกเขาได้สิ่งอากาศธาตุมาไม่น้อยบวกกับที่ได้มาจากพวกเจ้าสวีจึงเริ่มโกยยาสมุนไพรอย่างบ้าคลั่ง ไม่งั้นยาสมุนไพรเยอะขนาดนี้พวกเขาเอาไปได้ไม่มากหรอกศิษย์พี่ชูสิงกับศิษย์พี่ชูเทียนตาเป็นประกายเริ่มเก็บอย่างสุดชีวิตทั้งสองเลือกเก็บแต่สมุนไพรดีๆและต้นใหญ่สิ่งที่แตกต่างจากหานเฟิงคือศิษย์พี่ชูสิงกับศิษย์พี่ชูเทียนหาสมุนไพรแบบลำเอียงเห็นได้ชัดว่าสมุนไพรที่พวกเขาต้องการล้วนเป็นสมุนไพรที่เหมาะสมกับวิชาของตัวเอง ลู่ฝานไม่ได้เก็บสมุนไพรธรรมดาเหล่านี้เหมือนอย่างศิษย์พี่หานเฟิงศิษย์พี่ชูเทียนและศิษย์พี่ชูสิง เขายื่นมือไปดึงลิ้นชักแต่ละลิ้นชักลู่ฝานเริ่มค้นหาตู้ยา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสมุนไพรที่วางไว้อย่างดีพวกนี้ต้องดีกว่าสมุนไพรที่กองไว้แบบนั้นมาก แต่เหมือนสมุนไพรเหล่านี้วางการกักขังเอาไว้ทุกครั้งที่ลู่ฝานเอาสมุนไพรขึ้นมา จะสัมผัสถึงพลังโจมตีบนฝ่ามือเขา ใช้พลังปราณลำบากจนผิดปกติต้องใช้พลังชี่ขจัดถึงจะง่ายขึ้นเล็กน้อย ตู้ยายิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆยิ่งได้มายากขึ้นสุดท้ายลู่ฝานเหมือนกำลังต่อสู้ปราณชี่แผ่ซ่านทั่วร่างกายพยายามดึงลิ้นชักแต่ละอันออกมา สิ่งที่สะกดไว้ยิ่งเยอะขึ้นก็ยิ่งลำบากขึ้นลู่ฝานได้สมุนไพรดีขึ้นเรื่อยๆใช้มือดึงลิ้นชักที่มีแสงสีขาวบางๆส่องออกมายังไม่ทันเห็นว่าสมุนไพรด้านในคืออะไรมีดาบลมรูปจันเสี้ยวพุ่งออกมากระแทกกับปราณชี่ของลู่ฝานจนเกิดเสียงดัง ลู่ฝานหยิบสมุนไพรข้างในขึ้นมาเพ่งมองอย่างตั้งใจน่าตกใจมันเป็นเห็ดที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ บนเห็ดมีใบหน้าผียิ้มยิงฟันสีขาวเหมือนคนกำลังหลับ สมุนไพรชนิดนี้แค่ดูก็รู้แล้วต้องเหนือกว่าระดับยาวิเศษทั่วไป ลู่ฝานอึ้งไปเพราะเขารู้ว่านี่เป็นหนึ่งในยาสมุนไพรที่ทำยาเบญจธาตุเห็ดชีวิต โดยทั่วไปแล้วแค่มีรากของเห็ดชีวิตเป็นตัวนำยาจะกลั่นยาเบญจธาตุน้อยอย่างดีออกมาได้ ถ้าได้ชิ้นส่วนจากตัวต้นเห็ดชีวิตสามารถลองกลั่นยาเบญจธาตุใหญ่ได้นั่นเป็นยาทิพย์อย่างแท้จริงเป็นยาทิพย์สำหรับบำรุงชั้นดี ลู่ฝานกลืนน้ำลายเก็บเห็ดชีวิตขึ้นมา ขณะเดียวกันก็แยกไม้พักหงออกมา 2-3 ชิ้นใส่เข้าไปในแหวนพร้อมกับยาสมุนไพร ด้านล่างพวกหานเฟิงยังคงกอบโกยเมื่อเก็บสมุนไพรธรรมดาหมดพวกเขาเริ่มลองสมุนไพรในตู้ น่าเสียดายพวกเขาไม่มีพลังชี่หลังจากได้สมุนไพร 2-3 ต้นก็ไม่มีวิธีทำต่อไปได้ มองสมุนไพรเยอะขนาดนี้พวกเขาทำได้เพียงเสียดายเป็นอย่างมาก เฮ้อศิษย์น้องลู่ฝานโหดมากเราไม่สามารถเอามาได้ แต่เขากลับเอามาได้ หานเฟิงมองมือตัวเองที่โดนบาดจนเลือดเต็มไปหมดแล้วส่ายหน้าช้าๆชูสิงส่ายหน้าไปมาแล้วถามว่าถ้าต่อไปคณะหนึ่งเดียวของเราโดดเด่นขึ้นมาต้องเป็นเพราะศิษย์น้องลู่ฝานแน่นอนศิษย์น้องหานเฟิงศิษย์พี่ชูเทียนครั้งนี้พวกเราได้สมุนไพรเยอะขนาดนี้ควรสร้างเซอร์ไพรส์ให้นักเรียนคณะอื่นสักหน่อยไหม หานเฟิงฉีกยิ้มรอยยิ้มเต็มหน้าครั้งนี้เด็กน้อยพวกนั้นซวยแน่นอน ปกติให้พวกเขาอวดดีหัวเราะเยาะคณะหนึ่งเดียวของเราพี่ว่าครั้งนี้เราขยี้พวกเขาไว้ใต้เท้าจะสะใจหรือเปล่า ชูสิงยิ้มแล้วพูดว่าฉันคาดหวังมาก ชูเทียนพยักหน้าพูดว่าควรให้พวกเขาเห็นความเก่งกาจของคณะหนึ่งเดียวของพวกเรา พูดพลางทั้งสามคนมองหน้ากัน แล้วยิ้มออกมา ขณะเดียวกันลู่ฝานได้สมุนไพรมาเพียงพอแล้วโดดลงมาจากด้านบนตู้ยา ลู่ฝานหอบหายใจแล้วพูดว่าศิษย์พี่ทุกคนเก็บเรียบร้อยแล้วเหรอ หานเฟิงตบกางเกงตัวเองแล้วพูดว่าเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วศิษย์น้องลู่ฝาน นายได้มาเยอะเลยนี่ ลู่ฝานยิ้มแล้วพยักหน้าทันใดนั้นลู่ฝานเห็นไหล่หานเฟิงที่เคยเป็นรู ตอนนี้ไม่มีบาดแผลอะไรแล้ว ลู่ฝานถามอย่างสงสัยศิษย์พี่หานเฟิงรักษาบาดแผลตั้งแต่เมื่อไหร่ หานเฟิงหัวเราะออกมารักษาบาดแผลเหรอฉันไม่ค่อยต้องการหรอกอย่างมากก็แค่กินยาสัก2 เม็ด เพื่อลดอาการปวดเท่านั้น ลู่ฝานมองหานเฟิงอย่างไม่เข้าใจฉูสิงพูดอธิบายข้างๆศิษย์น้องลู่ฝาน นายไม่ต้องถามแล้ว ร่างกายของหานเฟิงค่อนข้างประหลาด ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บรวดเร็วต่อไปนายจะได้เห็นพลังชีวิตของเขาที่เหมือนแมลงสาบ ตียังไงก็ตีไม่ตาย หานเฟิงเลิกคิ้วขึ้นผมมีพรสวรรค์ไม่ธรรมดาพวกพี่จะไปรู้อะไร หานเฟิงโบกมือไปมาแล้วพูดว่าไปกันเถอะเราดูต่อสิว่าที่นี่ยังมีของดีอะไรอีก ผมหลงรักจวนอากาศธาตุเข้าให้แล้วเซียนบำเพ็ญที่สุดยอดมากเก็บของไว้เยอะแยะผมต้องรวยอีกสักหน่อย ลู่ฝานหัวเราะเบาๆเดินตามหานเฟิงเข้าไปด้านในด้านหน้าสุดของห้องสมุนไพรเป็นประตูขนาดใหญ่มีแสงบางๆสว่างออกมา และอีกด้านหนึ่งของประตูในห้องที่มีหุ่นเต็มไปหมด เฒ่าประหลาดยืนเลือดเต็มตัวอยู่ด้านใน รอบๆเหมือนเงามืดหุ่นถือเคียวชุดคลุมยาวสีดำปกคลุมทั้งตัวกำลังโจมตีเฒ่าประหลาดอย่างต่อเนื่อง เฒ่าประหลาดดูฝืนไม่ไหวแล้ววงแหวนสีฟ้าบนตัวโดนบีบจนถึงขั้นสุดจนเกือบจะแหลกสลาย หุ่นวิญญาณน่าสะอิดสะเอียนทำไมถึงมีของแบบนี้คุ้มครองจวนละอย่าบอกนะว่าฉันมาประตูตาย เฒ่าประหลาดกัดฟันตอนนี้เขาตั้งสติได้แล้ว ฉันตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ทันใดนั้นเฒ่าประหลาดเอาหยกแขวนระยิบระยับออกมาจากในอกจากนั้นบีบจนแตก เฒ่าประหลาดตะโกนด้วยน้ำเสียงเศร้าโศกซิงยวนฉันคือเฟิงหลิงช่วยเป็นกำลังเสริมให้ฉันหน่อยจะมอบยาทิพย์ให้ วินาทีต่อมาค่ายกลส่องแสงปรากฏอยู่ตรงหน้าเฒ่าประหลาด จากนั้นมีเสียงดังขึ้นในค่ายกล ขอโทษด้วยอาจารย์ไม่อยู่งั้นให้ผมช่วยคุณละกัน มือข้างหนึ่งยื่นออกมาจากค่ายกล